สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคม 2567 ครับ มาดูหมอนทองเสียบข้างกัน อายุ 1 ปี 8 เดือนกับ 13-14 วันแล้วครับ มาดูว่ามันแตกยอดใบใหญ่มากครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของใบเพสลาดเนาะ ก็ถือว่าใบใหญ่ใช้ได้ ก็ใส่ปุ๋ยไปเมื่อต้นเดือนครับวันที่ 1 เนาะ ใส่ไปได้ 5-6 วันแล้วครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ผมใส่รากให้มันอีก 2 รากครับ เพื่อเพิ่มความมั่นคงของต้นเนาะ ในช่วงที่มีพายุมรสุม แล้วก็ฝนตกหนักครับ ดินมันจะนิ่ม ดินมัน ก็ถือว่าสวยใช้ได้เนาะ ต้นนี้เคยมีปัญหามาก่อนครับ เนื่องจาก เชื้อราลงครับ แล้วมันทำให้ยอดมันแห้งตายไปหลายกิ่งครับ ก็หลังจากฟื้นต้นขึ้นมาเนาะ ก็ทำการตัดแต่งกิ่งให้เหลือกิ่งน้อยที่สุดครับ เพื่อไม่ให้มันลุกลามเนาะ ตอนนี้ก็สวยงามขึ้นมาแล้วครับ ซึ่งต้นนี้เป็นต้นหัวแถวเนาะ หัวแถวของระบบน้ำตรงนี้เนาะ เพิ่งขึ้นมา ขึ้นระบบน้ำตรงนี้ ผมใช้ท่อ PE ครับ 32 มิล แล้วก็ท่อเมนก็ 2 นิ้ว ซึ่งห่างจาก โซนของป่ายางเนาะ โซนของป่ายางก็ราวๆสัก 12 เมตรได้ น่าจะได้ครับ 12 เมตรครับ แล้วก็มีถนนตัดผ่าน ส่วนแถวมันก็ประมาณสัก 8 ต้น 1 แถวประมาณ 8 ต้นครับ ครับ อากาศก็ไม่โสภาเท่าไหร่เนาะ เนื่องจากฝนตกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืน แล้วก็เมื่อวานทั้งวันเนาะ หญ้าผมได้ฉีดไป 4-5 วันแล้วครับ เนื่องจากเราไม่ทันเนาะ เราไม่ทันเลยครับ เราก็ฉีดหญ้าในแถวไปเลยเนาะ แล้วก็บริเวณโคนต้นครับ ก็เนื่องจากเนาะ สภาพ อากาศมันปิดแล้วก็ความชื้นมันสะสมในดินสูงครับ ก็เลยทำการฉีดยาฆ่าหญ้าไปเลยในช่วงที่มันมีแดด ให้เราพอได้ฉีดครับ ก็ต้นนี้ก็ต้นที่เสียบข้างกิ่งข้างเนาะ กิ่งพี่เลี้ยง ก็เริ่มจะตั้งตรงเป็น ลำต้นแล้วเนาะ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามรับชม เอาไว้เท่านี้นะครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ